เมื่อเวลาผ่านไปถึงเที่ยงคืน เสียงซ่าจากวิทยุของนายท้ายเรือปั่น เร่งรายงานสิ่งที่เขาอ่านพบบนจอภาพ มันคือแถบสีแสดงความหมายของฝูงปลาจำนวนมากกำลังว่ายวนอยู่ใต้แสงไฟของเรือซั้ง ช่วงเวลานี้เองความเคลื่อนไหวก็เกิดขึ้นบนเรืออวน ซึ่งจอดลอยลำคอยทีอยู่ตั้งแต่ค่อนคืน เสียงเครื่องยนต์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ แรงดังกระหึ่ม ลูกเรือทั้งหมดเข้าประจำที่ ขณะการพรางไฟเกิดขึ้นบนเรือใหญ่ ไต้ประจำเรือหันไปตะโกนสั่งลูกเรือที่กราบซ้ายเพื่อเตรียมตัววางหัวอวนลงสู่ก้นน้ำ ขณะที่มือข้างหนึ่งสาวพังงานอย่างรวดเร็ว ทะยานเครื่องเร่งวางอวนปากแรกของวันนี้ ชาวเรือด้วยกันเท่านั้นจึงจะเข้าใจสิ่งที่จะเกิดขึ้น หลายชั่วโมงมาแล้วผมเฝ้าดูภาพการทำงานที่ไม่รู้จบบนเรือลำนี้เป็นรอบที่สาม เสียงเฮร้องของลูกเรือชาวพม่าเอชาหยาเล ทอดยาวรับช่วงเข้ากันเป็นจังหวะ สอดผสมกลมกลืนกับกลิ่นคาวปลาซึ่งคลุ้งกระจายทั่วผืนน้ำ จากอดีตที่ผ่านมา ไตใหญ่ประจำเรืออวนทุกลำคือผู้กำหนดบงการทุกสิ่งในเรือลำนั้น เขาจะได้รับความนับถือเพราะเป็นพรานทะเลผู้สามารถ อย่างน้ำดูฟ้าได้แตกฉาน มีความสามารถใช้ตาเปล่า มองหาฝูงปลาที่ปรากฏขึ้นระหว่างน้ำมืดน้ำดำได้ราวกับมีญาณวิเศษ ไตใหญ่คือพรานทะเล มีค่าหัวเป็นส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์จากการจับปลาในลำเรือ เจ้าของเรือต้องพึ่งอาศัยเขา มันเป็นความเชี่ยวชาญพิเศษ ความเป็นเลิศของผู้กำหนดเป้าหมายในการวางอวนอย่างได้ผล ปัจจุบันเรืออวนเกือบทุกลำจะติดตั้งเครื่องโซน่าน้ำลึกประจำเรือของตนเอง บางลำมีอุปกรณ์ค้นหาตำแหน่งจากดาวเทียม นอกเหนือจากเรดาร์ตรวจการหาวัตถุเหนือน้ำ เรืออวนซั้งในน่านน้ำไทย ซึ่งใช้วิธีจับปลาแบบอวนล้อม เรือเหล่านี้นิยมใช้อวนที่มีความยาวตั้งแต่ สี่ร้อย เมตร จนถึง แปดร้อย เมตร เพื่อเพิ่มรัศมีการปิดล้อมให้กว้างขึ้น การลากอวนขณะนี้เรือจะต้องใช้กำลังฝีจักรของเครื่องยนต์มากขึ้น แต่เดิมเรือหาปลาน่านน้ำไทย เคยใช้เพียงเครื่องยนต์ดีเซล มีกำลังม้าระหว่าง ยี่สิบถึงสองร้อย แรงเท่านั้น แต่ปัจจุบันได้มีการปรับวางเครื่องยนต์ เรืออวนที่ใช้ทำประมงในขณะนี้ส่วนมากจะติดตั้งเครื่องยนต์ตั้งแต่ สองร้อยถึงสี่ร้อย แรงม้า เช่นเดียวกับเครื่องยนต์วอลโว่ของเรือจุมพลนาวี เรืออวนล้อมที่ออกหาปลาในน่านน้ำไทยก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ส่วนมากใช้วิธีวางซังล่อปลาให้รวมฝูง โดยลอยซังล่อปลากลางน้ำลึกไว้เป็นเวลานาน แต่ปัจจุบันได้มีการปรับวิธีหาปลา ใช้เรือปั่นไฟล่อฝูงปลาขนาดใหญ่ให้มาตอมซัง ซึ่งเป็นวิธีหลอกล่อให้ปลาใหญ่ให้เข้ามากินปลาเล็กอีกต่อ การหาปลาแบบนี้จะต้องใช้กองเรือเพิ่มขึ้น เรือที่เพิ่มขึ้นในกองเรือไม่ได้เป็นเรือจับปลาโดยตรงแต่ทำหน้าที่คอยปั่นไฟฟ้าล่อปลาให้มาตอมซังแต่ละจุดหมาย เรือเฝ้าซังแต่ละลำ อาจต้องลอยลำกลางอ่าวโดดเดี่ยวอยู่เป็นแรมเดือน เรือบางลำไม่เคยกลับเข้าฝั่งนานหลายเดือน แต่เจ้าของเรือจะหาคนมาผลัดเปลี่ยนเฝ้าซัง ในขณะถ่ายเติมน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้ในการเดินเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ชีวิตของคนเรือซังเป็นชีวิตที่ทรหด ลอยเรือเคว้งคว้างอยู่กลางอ่าวเพียงลำพัง บ่อยครั้งจึงมักพบว่า ในการส่งเสบียงให้แก่คนเรือที่เฝ้าซังอยู่นั้น ลูกเรือได้นำสัตว์เลี้ยงเช่นแมวหรือสุนัขติดไปฝากเป็นเพื่อนคนเรือด้วยเสมอ หมู่เกาะซิมิลันอยู่ห่างจากท่าเรือทับละมุไปราว สามสิบห้า ไมล์ทะเล มันไม่ได้เป็นที่หมายของเรืออวนลำใด เนื่องจากตลอดแนวเกาะถูกประกาศห้ามทำการประมงในพื้นที่หวงห้ามของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน ซิมิลันเป็นชื่อในภาษายาวีแปลว่าเก้า ชาวประมงพื้นบ้านบางคนเรียกมันว่าหมู่เกาะเก้า อันประกอบด้วยเกาะน้อยใหญ่เรียงตัวกันอยู่ ได้แก่เกาะบอนเกาะบางงูเกาะซิมิลันเกาะปายู เกาะห้าเกาะเมียงเกาะปาหยันเกาะปายังและเกาะหูยง แนวป่าปะการังใต้ทะเลอันดามันรอบเกาะเป็นที่อาศัยของฝูงปลามากกว่า ห้าสิบสี่ ชนิด บริเวณนี้จึงมีความงดงามและเป็นที่นิยมของนักดำน้ำดูปะการัง ตายแปะกัปตันเรือตกปลาโชคสมหญิง ถือผงาแล่นตัดคลื่นลมทะเลอันดามัน มุ่งเข็มมาที่แนวหินกองใต้น้ำใกล้กับเกาะซิมิลัน โดยควบคุมความเร็วเรืออยู่ระหว่าง ห้าถึงเจ็ด น็อต นักตกปลากลุ่มนี้เลือกใช้เหยื่อปลอมชนิดต่างๆที่เตรียมมา อุปกรณ์ตกปลาที่ใช้ในทริปนี้จึงเป็นชุดทรอลลิงเสียส่วนมาก ขนาดตั้งแต่ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปอนด์ คันเบ็ดที่ใช้ส่วนใหญ่เป็นคันที่ติด guide roller เหมาะสมสำหรับการทรอลลิงโดยตรง ไกด์แบบ roller จะมีลูกล้อในตัว มันจะผ่อนแรงเสียดทานของสายเอ็น ช่วยถนอมสายเมื่อมีการทรอลลิงลากเหยื่อเป็นเวลานานๆ นักตกปลาในเรือโชคสมหญิงซึ่งร่วมเดินทางมาด้วยกันหกคน ส่วนหนึ่งจะเป็นนักตกปลาอาชีพ เพราะมีสิ่งจูงใจให้มาทะเลโดยเฉพาะ หลายคนในคณะหาเลี้ยงชีพจากการตกปลาแบบเกมกีฬา การเดินทางมาตกปลาในฤดูต่างๆของพวกเขา เป็นการมาเรียบเรียงสะสมข้อมูลของตนเอง เพื่อนำสิ่งที่ค้นพบไปเขียนเป็นบทความบ้าง หรือไม่ก็อาจตั้งใจมาแกะกล่อง ทดลองเหยื่อปลอมของใหม่ อันหลากหลายรูปแบบที่เพิ่งสั่งนำเข้ามาจำหน่ายในร้านค้าของตนเอง เหตุที่มีความเกี่ยวข้องกับวงการตกปลา จึงจะเป็นอยู่เองที่พวกเขาจะต้องลงเรือไปหาแหล่งตกปลาตามที่ต่างๆอยู่ตลอดปี
จะเป็นพวก ส่วนใหญ่เป็นพวกตระกูลปลาเก๋ากระพง
แฟรงค์ เป็นชื่อเล่นของนักวิชาการประมงจากบริษัทผลิตอาหารทะเลแห่งหนึ่ง
พวกกระพงโป๊ะพวกอะไรก็จะมีแต่ว่าพวกนี้เขาจะอยู่เป็น
เขาจึงใช้ชื่อบิ๊กแฟรงค์ แทนนามปากกาเมื่อเขียนสารคดีตกปลาในนิตยสารโลกว่างกลางแจ้ง เมื่อเกมตกปลากลายเป็นงานอาชีพ รายการของเราจึงขอให้เขาเล่าถึงเป้าหมายในการเดินทางครั้งนี้ต่อท่านผู้ชม
สำหรับการตกปลาที่ทะเลอันดามันนะครับ จุดมุ่งหมายของเราก็คือว่า มีปลามารินนะครับทูน่าแล้วก็วาฮูซึ่งเป็นสามเกมหลักที่เราต้องการ ตัวนี้คือ skipjack tuna นะครับ หรือภาษาไทยเรียกว่าปลาโอท้องแถบ เราจะพบทั่วไปในฝั่งทะเลอันดามันนะครับ โดยไซส์เฉลี่ยตั้งแต่หนึ่งกิโลขึ้นไปจนถึง ยี่สิบ กิโลกรัม แต่โดยทั่วไปที่เราตกได้เนี่ยประมาณไม่เกิน สาม กิโลกรัมจะเป็นไซส์ที่พบมากที่สุด นะครับ สัญลักษณ์ของมันก็คือว่ามีลายแถบที่ด้านท้อง นะฮะเราถึงเรียกปลาโอท้องแถบ ซึ่งมีอีกหลายสายพันธุ์นะครับ อาจจะมีปลาโอแถบเนี่ยจะมีแถบด้านหลัง ซึ่งแต่แถบอยู่ด้านหลัง แล้วก็ปลาโอลายก็คือมีลายด้านหลัง ตัวนี้ถือเป็นปลาสายพันธุ์ทูน่าพันธุ์แท้นะฮะ ครับผม ปลาทูน่าแท้ฮะเรามีสองอย่างคือว่าทูน่าแท้แล้วก็ ในกลุ่มของบริโต้หรือว่าอันบาคอซึ่งเป็นทูน่าไม่แท้ ครับส่วนตัวนี้เป็นปลาวาฮูนะครับ ปกติเราจะพบมันหากินรวมกันเป็นฝูง แต่ในที่นี้เราพบเพียงหนึ่งตัว แต่ที่ที่ผ่านมามันตายหลายตัวนะครับ ได้เพียงตัวเดียว นะฮะ โดยปกติแล้วเนี่ยไซส์เฉลี่ยที่เราพบประมาณ เจ็ดถึงสิบ กิโลกรัม ตัวนี้น้ำหนัก แปด กิโลกรัมพอดีครับ โต้มอนเป็นปลาสายพันธุ์หนึ่งที่เราได้การทอลลิ่งนะครับ ไอตัวนี้เป็นปลาโต้มอนที่โตเต็มวัยนะฮะเป็นปลาตัวผู้ สังเกตจากจากด้านหัวของมันเนี่ยจะเป็น ตรงค่อนข้างตัดนะฮะ ปลาที่นี้โดยปกติแล้วจะอยู่รวมกันเป็นฝูงนะฮะ ส่วนปลาตัวเมียเนี่ย เราจะพบทั่วไปตามทะเลเปิดนะฮะทั้งฝั่งอ่าวไทยอันดามัน แต่ขณะนี้จะพบไม่บ่อยนัก นะครับ
ตลอดเส้นทางเดินเรือ ไต่แปะพาโชคสมหญิง มุ่งเข็มไปทางทิศตะวันตก ผ่านแนวปะการังของหมู่เกาะซิมิลันไปยังไหล่ทวีปอันเป็นที่หมาย เราได้พบเห็นฝูงปลากระหม่งพร้าวโจรตัวว่ายขึ้นมาบนผิวน้ำเพื่อเล่นคลื่นอยู่เป็นวงกว้าง ไม่มีใครในเรือลำนี้จะสามารถกะประมาณจำนวนปลาที่พบได้ เรารู้แต่ว่า มันเป็นฝูงปลาขนาดใหญ่ มีวงรัศมีศูนย์กลางกว้างราวครึ่งสนามฟุตบอล ความมหาศาลในจำนวนปลาที่ปรากฏ เป็นภาพที่ต้องตัดใจสำหรับผู้ควบคุมเรือบางลำ เรือโชคสมหญิงเคยมีอดีตเป็นเรือหาปลา ไต่แปะจึงไม่อยากให้ชาวประมงด้วยกันในแถบนั้นคิดว่า เรือโชคสมหญิงจะออกทะเลเพื่อมาหาลำไพ่พิเศษ การจับปลาภายในเขต สี่สิบ ไมล์ทะเลจากฝั่ง ถือเป็นเรื่องผิดกฎหมายสำหรับฤดูปิดอ่าวทุกปีในช่วงฤดูปลาวางไข่ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคม การหาปลาในเขต สี่สิบ ไมล์ทะเลจากชายฝั่งเป็นกิจกรรมต้องห้ามสำหรับเรืออวนที่มีขนาดไล่เรียกกับเรือโชคสมหญิงลำนี้ ไตแปะจึงไม่อยากให้ใครเข้าใจผิด เพราะความบาดหมางระหว่างคนหาปลาด้วยกัน เกิดขึ้นในทุกๆใกล้ชายฝั่งทะเล การนำเรือวิ่งวนในแถบนี้ ชาวประมงท้องถิ่นซึ่งหากินด้วยเรือลำเล็ก อาจเข้าใจว่า เรือตกปลาลำนี้อาจกำลังจะเตรียมระเบิดปลา ซึ่งเป็นวิธีหากินแบบผิดกฎหมาย ไตแปะจึงไม่อยากเสี่ยง แลกชื่อเสียงที่สะสมมานานนับปี อ่าวไทย เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในความมืดของที่หมายเรือจมกลางอ่าวไทย ลูกเรือจุมพลนาวีของไต่เล็ก กำลังเร่งมือเก็บอวนชุดสุดท้ายของวันนี้อยู่ ปลาที่จับได้ส่วนใหญ่มีขนาดค่อนข้างเล็ก ปะปนกันระหว่างปลาทูลัง ปลาตาโต ปลาโอ และลูกปลาอีกนับหมื่นนับแสนที่ติดมากับตาข่ายของอวน ฝูงปลาในอ่าวไทยเริ่มลดจำนวนไปมาก ภารกิจของเรือจุมพลนาวีในรอบคืนนี้ ซึ่งลงอวนล้อมจับปลามาแล้วสามซั้ง ยังไม่ได้จำนวนน้ำหนักปลาเท่าที่เคยจับได้เพียงซั้งเดียวจากเมื่อหลายปีก่อน ผมมองเห็นสีหน้าแสดงความอ่อนล้าของชาวเรือ ซึ่งฝากชีวิตไว้กับผลงานของตนเอง รายได้หลักของทุกคนในเรือลำนี้ มาจากเปอร์เซ็นต์การทำงานตลอด ห้า วันในการออกเรือแต่ละครั้ง หากปลาที่จับได้ไม่เพียงพอ มันก็คงไม่พอใช้ แม้แต่จะหาเงินมาเติมน้ำมันเรือเพื่อให้เรือจุมพลนาวีออกทะเลอีกครั้ง เกือบสิบปีที่แล้วศัตรูของเรืออวนคือฝูงปลาฉลามที่มักว่ายโฉบโจมตีกัดกินฝูงปลาที่ล้อมจับได้ภายในอวน ฉลามนอกจากจะทำลายอวนให้เสียหาย มันจะเป็นภัยกับคนน้ำซึ่งต้องลงดำน้ำไปตรวจสภาพอวนกลางทะเลที่มืดสนิท ไตเรือหาปลายุคหนึ่ง จึงมักจะแบ่งคนเรือซึ่งไม่ได้มีหน้าที่การงานเกี่ยวข้องกับการเก็บกู้หรือต้องตักปลาขึ้นใส่ไว้ในห้องแช่แข็ง คนส่วนนี้จะคอยทำหน้าที่วางเบ็ดตกปลาฉลามที่กำลังรวมฝูงว่ายวนรายล้อมอวนภายใต้ผืนน้ำที่ไม่มีใครมองเห็น ลูกเรือส่วนนี้อาจได้แก่ผู้ดูแลห้องเครื่องยนต์ซึ่งจะว่างงานในช่วงนั้น เขามักจะหาจังหวะเวลานี้ปล่อยเรือโลขนาดย่อม ปลดเชือกที่ผูกไว้ลำลงสู่ท้องทะเล ออกไปลอยลำตกปลาฉลามอยู่รอบๆปากอวนเพียงลำพัง การตกปลาฉลามแบบนี้จะช่วยให้ปลาฉลามตัวอื่นๆหันเหเปลี่ยนความสนใจจากเป้าหมายเก่าของมัน และมันจะเป็นรายได้พิเศษของคนเรือที่ตกฉลามตัวนั้นด้วย ฉลามน้ำลึกที่ตกได้ขณะเรือล้อมจับปลา มักเป็นฉลามขนาดใหญ่เสียส่วนมาก เมื่อลงอวนแต่ละครั้ง คนเรืออาจตกฉลามได้มากกว่า ห้าถึงหก ตัวเป็นของแถม เนื้อปลาฉลามเมื่อราวสิบปีที่แล้วมีราคาซื้อขายตามแพปลาถึงกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ฉลามบางตัวอาจมีน้ำหนักมากกว่า ห้าร้อย กิโลกรัม จึงเป็นผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับการทุ่มเทแรงกายนานนับชั่วโมงในการสู้ปลา ทว่าคืนนี้ ฉลามน้ำลึกที่เคยชุกชุม ยังไม่ปรากฏให้เห็นบนจอโซน่า